บรรดาญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้รับคำแนะนำสั่งสอน เข้าใจว่าก็คง ได้เห็นผล ของการ ปฏิบัติตาม คำแนะนำสั่งสอน มาโดยลำดับ ถ้าไม่เห็นผล ก็คงจะเบื่อหน่ายถอนตัวไปแล้วป่านนี้ นี่แสดงว่าการปฏิบัติ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ ได้แนะนำสั่งสอนมานั้น ย่อมได้ผลไม่มากก็น้อยแต่ละคน คือหมายความว่าได้ตื่นตัวกัน ถ้าหากว่าไม่ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ จะนอนหลับนอนไหลกัน ไม่คิดที่จะฝึกตน ให้ กิเลสตัณหามันน้อยเบาบางออกไปจากจิตใจ ว่าอย่างทำบุญก็เพียงแต่แค่ ให้ทานไปตามประเพณีนิยมกัน นั่นแหละเป็นส่วนหลาย เท่าที่เห็นมา ตั้งแต่ครั้ง ปู่ย่าตายายมา อ้าว ปีหนึ่งหนึ่งก็ทำบุญ ประเพณีกันทำบุญมหาชาติ ฟังเทศพระเวสสันดรกันครั้งหนึ่ง ทำ ทั้งเดือน เก้าดับมาก็ ทำ เรียกว่า ทำบุญเข้าประดับดิน เดือนสิบเพ็ญมาก็ทำบุญเข้าสลาก ออกพรรษาก็ทำบุญกันสักครั้งหนึ่งเข้าพรรษาก็ทำบุญกันสักครั้งหนึ่ง แล้วก็แล้วไป เท่าที่เป็นมาแต่โบราณกาล แต่ปู่ย่าตายายมาก็ได้แค่นั้น แล้ว บาปเป็นยังไงบุญเป็นยังไง ไม่ค่อยรู้กัน ตอนเช้าไปเข้าวัดไปทำบุญ ถวายทานวัดวาอารามกันแล้ว พอกลับจากวัดมาก็ได้ซุ่มได้ สะดุ้ง ลงหนองนู่น ไปตกปลากัน ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานี่ การทำมาหากินเนี่ย เลยลืมไม่นึกถึงว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมอะไรเลย อย่างนี้แหละหรือว่าบางคนนึกได้แต่ว่ามันจำเป็น เกี่ยวกับอาชีพ ตนก็ไม่มีเงินจะไปซื้ออาหารสำเร็จรูปในตลาด มากินกัน ก็ต้องหาเอาน้ำพักน้ำแรง อย่างนี้แหละเราทำกันมา ตั้งแต่ก่อน ที่เป็นทั้งนี้ก็เพราะความไม่รู้นั่นเอง ความไม่รู้ เมื่อรู้แล้วมันถึงมีทางหลีกเว้นอยู่นั่นแหละนั่นเนี่ย มันถึงมีทางหลีกเว้น เช่นอย่างรู้ว่าเสือนะมันอยู่ในป่านี้อย่างนี้นะ มันก็ไม่เข้าไปแล้วในป่านั้นนะมันก็ไปป่าอื่นไปป่าที่ไม่มีเสือ อย่างนี้เนี่ย ถ้ามันไม่รู้ว่ามีเสืออยู่นั่นมันเข้าไปเลย อันนี้ฉันใดก็เหมือนกันแหละ ถ้ามัน ไม่รู้ว่าทำอย่างนี้มันเป็นบาปไม่รู้ด้วยปัญญานะ อย่างนี้มันก็ทำไปเรื่อยๆไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อการกระทำนั้นมันจะอำนวยผลให้เป็นทุกข์อย่างไร ไม่สนเลยนี่เลย แม้คนมีอายุมากก็ ทำเหมือนกับคนหนุ่ม นั่นแหละ ไม่หาทางหลีกเว้นเลย เท่าที่เห็นมา บัดนี้ มาถึงพวกเรา นับว่ามีเป็นลาภอันดีอันหนึ่ง ที่มีผู้แนะนำสั่งสอน ชี้เหตุชี้ผลสู่ฟัง จนรู้ว่าบาปเป็นบาปจริงๆรู้ว่าบุญเป็นบุญจริงๆแล้วก็รู้ว่าการละบาปนั้นเป็นสิ่งจำเป็นต่อชีวิต ผู้ที่ ต้องการความสุข การทำบุญก็เป็นสิ่งจำเป็นต่อชีวิต ผู้ต้องการความสุข เพราะว่ามีแต่บุญเท่านั้นอำนวยความสุขให้ นอกจากบุญแล้วไม่มีอะไร ที่จะมาอำนวยความสุขให้ มันต้องจำกัดลงอย่างนี้ ความรู้นี่นะ ไม่จำกัดลงอย่างนี้แล้วก็โลเลไปหมด มันจะไม่ได้ตั้งใจจดจ่อต่อบุญต่อกุศล ถ้าเรารู้ชัดลงไปอย่างนี้แล้ว มันก็ไม่ลังเลสงสัยแล้ววันนี้ในการทำบุญนะ ในการทำความดีด้วยกายวาจาใจ ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเรา ผู้ที่ รู้ตัวอยู่แล้วว่า บุญกุศล ที่ตนสร้างมาทำมามันยังไม่เต็ม มันยังบกพร่องอยู่ จำเป็นเราจะต้องพยายามสร้างไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็ม นี่ ก็ให้เข้าใจความหมายอย่างนี้ เพราะว่าการ สร้างบุญกุศลนี่ถ้ายังไม่เต็มตราบใดแล้วก็ ยังพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายนี่ไปไม่ได้เลย ก็ต้องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอยู่อย่างนี้แหละ เที่ยวมาเกิดมา มาสร้างบารมี สำหรับคนที่ตื่นตัวนะ คนที่รู้สึกตัวได้ ว่าตนบุญบารมีของตนยังไม่เต็มยังไม่มากพอ มันรู้ตัวได้มาแต่ชาติใดมันก็จำ ใส่ใจไว้ เช่นอย่างว่ารู้ตัวมาแต่ชาติก่อนโน่นอย่างนี้ พอเกิดมาชาตินี้ เมื่อได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ เริ่ม สั่งสมบุญกุศล มาเรื่อยๆ นั่นแหละมันนิสัยเก่านั่นนะมันติดตามมา ทำให้เราได้เกิดความสนใจในบุญในกุศลขึ้น คนผู้ไม่มีอุปนิสัยวาสนามาแต่ก่อนแล้ว มันไม่ค่อยสนใจอ่ะ นั่นแหละ เรียกว่าอยู่ไปตามยถากรรมเฉยๆ อยู่ไปอย่างนั้นแหละ เอาเพื่อนพาทำบุญก็ทำไป ทำไปเบาๆบางๆไปอย่างนั้นแหละไม่ตั้งใจทำจริงจัง นั่นแหละคนไม่มีอุปนิสัย เอาผู้อื่นชักจูงเอา ก็พอได้ทำบุญนิดหน่อย สำหรับผู้มีอุปนิสัยวาสนาที่เคย อบรมตนมาอย่างนี้แต่ก่อนมาแล้ว ไม่ต้องให้ผู้ใดมาชักจูงให้ยากลำบาก ตนเองหักจูงตัวเองเลยบัดนี้ มองเห็นว่าการทำบุญนี่เป็นสิ่งจำเป็นแท้ๆถ้าเราไม่มีบุญก็ไม่มีความสุข มันจะเกิดความรู้ ความเห็นขึ้นในใจอย่างนี้ ถ้าตนไม่มีบุญก็ไม่มีความสุข เมื่อไม่มีความสุขแล้วเป็นอะไรแบบนี้ก็เป็นทุกข์นั่นเอง ก็เพราะฉะนั้นนะพระพุทธเจ้าจึงสอนแล้วสอนอีก สอนคนเราให้ทำบุญ <coughs> ทำบุญก็คือทำความดี อย่างเช่นเรามาชักชวนกันมา ทำบุญให้ทานในวัด ในครั้งนี้แหละ แล้วก็ มาสมาทานศีลแปดเข้าไป เป็นอันว่าประพฤติพรหมจรรย์บัดนี้ เรามาประพฤติพรหมจรรย์กันชั่วคราว นี่แหละ การประพฤติพรหมจรรย์แม้จะชั่วคราว มันก็มีอานิสงส์ไม่ใช่น้อย เพราะว่าจิตของผู้ ตั้งมั่นลงใน ศีลแล้วอย่างนี้นะ มันก็พยายามสำรวมระวังอยู่อย่างนั้น สำรวมกายวาจาอยู่นั้นไม่ให้ล่วงข้อศีลนั้นๆนี่เมื่อมีความสำรวมกายวาจาก็เรียกว่าสำรวมใจด้วย เพราะว่าใจเป็นผู้บงการให้กาย ทำให้วาจาพูด ถ้าหากว่าใจเป็นอกุศลขึ้นมา มันก็ใช้กายวาจาทำพูดไปในสิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศล ถ้าใจเป็นกุศลขึ้นมา มันก็ใช้กายวาจาทำพูดไปในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล มันก็เป็นอย่างนี้นะ เรียกว่า รักษาศีลจะบริสุทธิ์ได้ก็เพราะอาศัยใจ ฝึกใจเนี่ยให้มันมั่นอยู่ในศีลจริงๆพอใจในการรักษาศีลจริงๆแม้ใครจะมายั่วยวนชวนให้ ทำลายศีลให้เศร้าหมองหรือให้ขาดก็ไม่เอา ยอมแพ้ไปหมดเลย ไม่กลัวเสียเปรียบเสียเรียบอะไรคนรักษาศีลนะ เอาใครจะดูหมิ่นนินทาก็ว่ากันไป ใครจะกระทบกระทั่งก็เอากระทบไป ตนก็จะสำรวมใจให้มั่นอยู่ในศีลอยู่อย่างนี้แหละ ตนไม่ต้องการความชั่ว ใครต้องการความชั่วก็ทำเอาพูดเอาแต่เราไม่ต้องการ นี่ก็สอนตนเข้าไปอย่างนี้นะ นั่นแหละคนเรารู้จักสอนตนให้เป็น มันถึงมั่นในศีลในธรรมได้ ถ้าสอนตนไม่เป็นแล้วไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวต่ออำนาจกิเลสจริงๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อมีเหตุอะไรมา ถึงเข้าเราต้องรีบรู้จักเตือนตนสอนตนทันที ต้องรีบเอาน้อมสติเข้าไปควบคุมจิต สอนจิต ให้รู้แจ้งให้รู้เท่าเรื่องไม่ดีต่างๆเหล่านั้นทันที เช่นนี้ใจมันถึงจะไม่ได้หวั่นไหวไปตามเรื่องชั่วนั้นนั้น เพราะฉะนั้นทานศีลภาวนานี่นะ ถ้อยที่ถ้อยอาศัยกัน เนื่องถึงกันให้เข้าใจ ถ้ามีแต่ทานแต่ศีลขาดภาวนาก็ไม่ได้ ถ้าขาดภาวนาแล้วรักษาศีลให้บริสุทธิ์ก็ไม่ได้ ให้ทานก็ไม่ได้ เพราะเมื่อขาดภาวนาแล้วก็เรียกว่าขาดการสำรวมจิต ขาดการควบคุมจิต เมื่อจิตนี่ขาดสติควบคุมแล้ว มันก็มีแต่กิเลสเท่านั้นแหละมันหุ้มห่อขึ้นมา เพราะกิเลสมันไม่ได้หมดนะ มันซ่อนตัวอยู่ในนั่นแหละ แต่เมื่อเวลาเรามีสติ ตั้งมั่นอยู่ในบุญในกุศลนี่กิเลสมันโผล่ขึ้นมาไม่ได้เท่านั้นเอง ขั้นพอเผลอสติเข้าไป จิตใจลืมบุญกุศลเข้าไปแล้ว เอาแล้วกิเลสมันโผล่ขึ้นมาครอบงำจิตได้ อย่างเช่นว่า เอาถ้าไปลืมเจริญเมตตาเสียอย่างนี้นะ พอ เรื่องไม่ดีต่างๆกระทบกระทั่งเข้ามา มีใครคนหนึ่งนะ ยกโทษติเตียนเข้ามาอย่างนี้นะ มันก็โกรธทันทีเลย มันเป็นอย่างนั้น เพราะมันลืมเมตตาธรรม ถ้าหากว่าผู้ใดไม่ลืมเมตตาธรรม มีจิตตั้งมั่นอยู่ในเมตตาธรรมเสมอเสมอมาอย่างนี้ มีใครมายุให้โกรธมันก็ไม่โกรธ มันนึกถึงเมตตาทันทีเลย โอ้ถ้าเราจะไปโกรธตอบนี่คนนั้นก็จะเดือดร้อนเหมือนกัน อย่าเลยอย่าไปทำให้เขาเดือดร้อนเลย ไอ้เขาด่าเราไม่เป็นไร เราอภัยให้ไปเลย เมื่อเขาด่ามาเมื่อเราไม่ชอบความด่านั้นเราก็อย่าไปยึดถือเอาไว้ซะ ปล่อยทิ้งไปซะ มันก็เป็นสมบัติของเขาไปเขาเป็นผู้สร้างขึ้น แล้วเขาหยิบยื่นมาให้เรา เมื่อเราไม่เอาแล้วมันก็เป็นของเขาไป ก็ต้องคิดอย่างนี้ พอคิดได้อย่างนี้แล้วไม่แล้ว ใจไม่เดือดร้อนเพราะ ความกระทบกระทั่งจากคนอื่น นี่เมตตาธรรมนะ ค้ำจุนโลกคือหมู่มนุษย์นี้ไว้ ไม่ให้ทะเลาะวิวาทกัน ไม่ให้แตกสามัคคีกัน นี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น การภาวนาเนี่ยจึงได้ชื่อว่า เป็นที่รวบรวมไว้ซึ่งบุญกุศลซึ่งความดีต่างๆไม่ให้สูญหายไป และเป็นการสกัดกั้นความชั่วไม่ให้มาครอบงำจิตได้ เพราะผู้มีภาวนานี่หมายถึงว่ามีสติ กำกับจิตอยู่เสมอเสมอไป จะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดจาทำการงานอะไรอยู่ก็มีสติ ประคองจิตอยู่อย่างนั้น นี่นะให้เข้าใจ อันนี้พูดกันในแนวทางปฏิบัตินะ ไม่ใช่พูดกันปรำปราไปนะ ให้เข้าใจ เราต้องจำเอาไปปฏิบัติตามเลย นี่นะ แต่คนส่วนมากไม่เป็นอย่างว่านะ ทำการทำงานอะไรไปมักจะเผลอตัว ไม่ค่อยจะสำรวมใจ สติห่างจากใจ ส่งไประลึกไปแต่ถึงเรื่องอื่นๆนู่น ลืมจิตอ่ะ พอดีมีเรื่องไม่ดีกระทบเข้ามาเอาแล้ว จิตใจหวั่นไหวทันทีแล้วเพราะไม่มีสติ ครอบครองไว้ ไม่มีสติห้ามจิตไว้ นี่ลองสังเกตดู มันจะเป็นความจริงไหมอันนี้ ถ้าเวลาใดมีสติกำกับจิตอยู่เนี่ย แม้ใครจะ พูดจากระทบกระทั่งอะไรมาอย่างนี้มันก็ไม่ตื่นเต้นนะ มันห้ามจิตได้ เป็นอย่างนั้น ถ้าเผลอสติแล้วเป็นได้เรื่องเลย นี่ขอให้พากันตั้งใจ คำว่ารักษาศีล ในที่นี้มันต้องอาศัยสติเป็นกำลัง สตินี่มันอุปมาเหมือนอย่างเจ้าหน้าที่ ผู้รักษาความปลอดภัย ในสถานที่ต่างๆนั่นแหละ เจ้าหน้าที่มันจะต้องตรวจตราคนผ่านเข้าผ่านออก ถ้าพิจารณาเห็นว่าคนนี้ เห็นท่าจะไม่เป็นคนดีแล้วเห็นจะเป็นคนไม่ดี เจ้าหน้าที่จะต้องขอกรวด ค้นดู ถ้าไปเจออาวุธหรืออะไรอยู่ในนั้นอย่างนี้ก็ต้องโดนจับกัน ไปฟ้องร้อง ลงโทษตามความผิดนั้น ถ้ากรวดดูแล้วเขาไม่มี อาวุธ ติดตัวอะไรเลย เขาไม่ได้ตัวเปล่าๆนี่ก็อนุญาตให้เข้าไปได้ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ สติเนี่ยคอยกำกับอยู่กับตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือว่า ทวารทั้งเก้าก็ว่าได้ <coughs> ทวารปาก นี่แหละอันหนึ่ง ก่อนจะพูดอะไรกับใครที่ไหนก็มีสติระลึกได้ก่อน ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็จึงค่อยพูดไป ถ้ารู้ว่าไม่เป็นประโยชน์ก็งดพูด ตาเมื่อเห็นรูปอะไรก็มีสติระลึกพร้อม เมื่อเห็นว่ารูปนั้นไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรแล้วก็ให้มันผ่านผ่านไปเลย ไม่ต้องไปวิตกวิจารณ์กับรูปอันนั้นนะ อย่างนี้แหละหูได้ยินเสียงก็เหมือนกันนะ เมื่อรู้ว่าเสียงนั้นไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปใส่ใจกับมัน กำหนดใจห้ามใจ อยู่เสียแล้วเสียงนั้นมันก็ผ่านไปดับไป เมื่อจมูกได้สูดกลิ่น หอมกลิ่นเหม็นกลิ่นอะไรต่ออะไร เมื่อพิจารณาเห็นว่า กลิ่นเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดา เป็นของธรรมดา ไม่ควรจะไปยินดียินร้ายกับมัน อย่างนี้ก็ไม่ยินดียินร้ายอะไรจะเป็นกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็นก็ให้มันผ่านไปเลย เมื่อลิ้นได้รับรสอาหาร อร่อยหรือไม่อร่อยก็ตาม หมู่นี้มันก็เป็นเรื่องของอนิจจังทั้งนั้นเลย รสอาหาร มันก็รู้สึกแต่เฉพาะมาสัมผัสกับลิ้นเท่านี้ พอกลืนเข้าไปถึงกระเพาะแล้วรสอาหารนั้นหายไปหมดแล้ว อย่างนี้เราก็ทำความรู้เท่ารสอาหารนี่เรื่อยไป ไม่ยินดียินร้ายกับรสอาหาร ร่างกายอันนี้มันก็เป็นธรรมดานะมันต้อง ได้สัมผัสถูกต้องกับเย็นบ้างร้อนบ้างอ่อนบ้างแข็งบ้าง หยาบบ้างละเอียดบ้างอย่างนี้แหละสิ่งที่มากระทบกระทั่งนั้นนะ แต่เราก็ระวังตัว ไม่ให้ สิ่งที่ มันจะไปเป็นอันตรายต่อร่างกายมากระทบกระทั่ง มันก็ยังเหลืออยู่ตั้งแต่ความร้อนความหนาว อันนี้ ถึงอย่างไรมันก็ป้องกันไม่ได้ ถึงป้องกันได้มันก็ ป้องกันได้พอประมาณนี่แหละ เช่นร้อนอย่างนี้นะไปอาบน้ำมันก็เย็นแต่เวลาอาบนะ พอหยุดอาบน้ำเข้าไปแล้วหน่อยหนึ่งก็ร้อนมาอีกแล้ว ก็อย่างนี้แหละหนาวก็เหมือนกันนะ มันก็อบอุ่นแต่เวลาห่มผ้าอยู่นั่น พอเปิดผ้าออกไปแล้วก็หนาวของเก่า นี่เรียกว่าธรรมชาติ ไอ้ร่างกายนี่ก็มีสติกำหนดรู้เท่า ความถูกต้องความสัมผัส ต่างๆดังกล่าวมานี่นะ ก็มีสติรู้เท่าระลึกได้เสมอเสมอ แล้วประคองจิตของตนไม่ให้ยินดียินร้ายกับสิ่งต่างๆที่มากระทบทางตาเป็นต้นดังกล่าวมานั้น ไอ้อย่างนี้แหละการรักษาศีล ก็สำรวมอินทรีย์ไปพร้อมกันเลย เช่นนั้นศีลมันก็จึงบริสุทธิ์ได้ เมื่อศีลบริสุทธิ์ได้มันก็เป็นบาตให้เกิดสมาธิ เพราะเมื่อใจไม่ยินดียินร้ายกับอารมณ์ต่างๆที่กระทบมาแล้ว จิตก็เป็นปกติอยู่ พอน้อมสติเข้าไปเพ่งจิตภายใน เข้าไปอย่างนี้นะ จิตนี่มันเมื่อมันไม่หลงยึดอารมณ์ภายนอกต่างๆไว้แล้ว น้อมเข้าไปหาความสงบมันก็ลงไปเลย มันก็ไม่คิดฟุ้งซ่านไปทางอื่น เพราะว่ามัน มันเป็นปกติมาแต่ศีลแล้ว มันเป็นปกติมาแต่เราสำรวมอินทรีย์มานุ่น นั่นให้เข้าใจ การที่จะทำใจให้สงบลงไปได้ง่ายนะมันต้องสำรวมในศีลสำรวมอินทรีย์ พร้อมกันมาโดยลำดับ ดังนั้นเมื่อมาทำสมาธิภาวนามัน ก็จึงสงบมันจึงรวมลงได้ง่าย เป็นอย่างนั้น ดังนั้นให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตาม ที่แนะนำมานี่แหละ เมื่อได้ปฏิบัติตามอย่างที่ว่านี่แล้ว การที่มาสมทานศีลแปด เพื่อปฏิบัติบูชาคุณ ของครูบาอาจารย์ ที่ได้แนะนำสั่งสอนมา การปฏิบัติบูชานี่ก็นับว่าไม่ เป็นไปได้ เราตั้งอกตั้งใจลงไปอย่างว่านี้นะ ก็เป็นไปได้จริงๆนอกจากจะเป็นการบูชา พระคุณอย่างว่านั้นแล้วเราก็เป็นบุญเป็นกุศล ของตนของตน ยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าไม่ได้ปรารภถึงเรื่องการทำบุญอายุ อย่างนี้มันก็ไม่ได้สละบ้านเรือนมาชุมนุมกัน เพื่อฝึกฝนอบรมตน นี่มัน การที่ เราจะได้ บำเพ็ญบุญสามัคคีร่วมกันแต่ละครั้งละคราวเนี่ย ก็ต้องโดย ปรารภเหตุอันใดอันหนึ่ง ขึ้นมา อย่างนี้แหละ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ปรารภเหตุอันใดหนึ่งขึ้นมานี่ มันก็ยากที่มันจะได้สามัคคีกันนะจะได้รวมกันนะ มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าต่างคนต่างก็มีภาระ ที่จะต้องทำกันทั้งนั้นแหละเกิดมาในโลกนี้นะ เรามาแบกภาระอันนี้อยู่เงี้ย เพราะชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยง ต้องแสวงหาปัจจัยสี่มาบำรุงมันอยู่งี้แหละมันจึงพอประทังอยู่ได้ ถ้าขาดปัจจัยสี่เสียอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ร่างกายอันนี้จะตั้งอยู่ไม่ได้อะ มันเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าภาราหาเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระอันหนัก ภาราหาโรจปุกโล แต่บุคคลก็ยัง ยึดถือภาระอันนั้นไว้ ทั้งที่รู้อยู่ว่าขันธ์ห้านี่เป็นภาระอันหนักเหลือเกินนะ ถึงอย่างนั้นก็ยังพากันไปยึดถือด้วยความอาลัย เสียดาย เวลาขันธ์ห้านี่มันวิบัติทรุดโทรมลงไป ก็สะดุ้งหวาดกลัวต่อความตาย โอ้วันนี้เราจะมาตายจากลูกจากหลานจากบ้านจากเมืองไปแล้ว วิตกไปเท่าใดก็ยิ่งเศร้าโศกเสียใจ ขึ้นมา นั่นแหละลักษณะของใจที่มันยึดถือขันธ์ห้านะ ทีนี้ถ้าหากว่า บุคคลมาภาวนาอยู่เสมอเสมอพิจารณาขันธ์ห้าอยู่ เห็นตามเป็นจริงอยู่อย่างนั้น แล้วก็หัดปรงหัดวาง ให้ใจมันรวมลงไปเป็นครั้งเป็นคราวลงไปอยู่อย่างนี้ เมื่อเวลาขันธ์ห้ามันวิบัติลง อย่างนั้นมันก็ไม่เสียใจไม่ดีใจไม่เศร้าโศก ไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อความตาย เพราะว่าพิจารณาเห็นชัดด้วยปัญญามาแล้ว ภารานิเคปนังสุขังคุณว่าการปล่อยวางภาระอันหนักเสียได้เป็นความสุข อันยอดเยี่ยมดังแสดงมา ขอจบลงเพียงเท่านี้